ได้ของใหม่นะเพื่อน ของใหม่นะของใหม่มาซื้อของใหม่นะครับทุกคนอย่างนี้ก็มีนะทุกคน นี่ตอนนี้ได้ของใหม่แล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับราคานะครับ หนึ่งแสนหกพันนะครับผมจิ๊บจิ๊บนะครับขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะครับผม
เท่ากับ สองพันแปดร้อย บาทไทย
ไม่ใช่สามเกือบเกือบสามพัน หนึ่งแสนกว่านะครับผมนี่
เอาผ้ามึงจะเอาผ้าไหม
วันนี้ วันนี้ต้องดูนะครับ
เอาผ้าไหม เอาเลย
เอาเลยมึงก็เอาไว้ใส่ไง
เอานี่
นี่ครับมาถึงก็ไม่รอช้านะครับนี่ แต่ละคนนะครับนี่ดูดู อืม อ๋ออ้าม อืม
สวัสดีครับทุกคนผมวายอาข่าในเกาหลีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมลืมเปิดไมค์นะครับก็ตั้งใจจะมาเปิดคลิปนะแต่ลืมเปิดไมค์นะครับผมก็เลยต้องมาพูดทีหลังนะครับผมนี่อุตส่าห์ตั้งใจถ่ายตั้งนานนะครับเพื่อนอาร์มผมก็พูดไปผมลืมเปิดไมค์นะครับผมสุดท้ายก็ต้องกลับมาพากย์ทีหลังนะครับทุกคนนี่วันนี้เราก็ตั้งใจมาซื้ออุปกรณ์ใหม่ให้เพื่อนนะครับผมก็คืออาร์มเนาะวันนี้ตั้งใจมาซื้อใหม่หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดนะครับเหยื่อปลอมนะทุกคนก็มากันหลายคนนะครับวันนี้มีนี่สมชายนะครับแล้วก็มีทัศน์เนาะแล้วก็มีอาร์มมีผมนะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะครับก็ตั้งใจมาซื้อใหม่เลยนะเพื่อนผมนะครับมีอยู่แล้วนะแต่ว่าอยากได้ของใหม่นะครับนี่คลิปเต็มนะครับประมาณสองนาทีกว่านะทุกคนผมก็อุตส่าห์ถ่ายไปพูดไปนะครับผมพอมาดูทีหลังลืมเปิดไมค์นะครับสุดท้ายก็เลยต้องกลับมาพูดนะครับผมนี่ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะได้ปลาไหมนะนี่อันนี้ก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับผม
เมื่อกี้ถ่ายนะทุกคนเมื่อกี้ถ่ายคลิปแรกนะครับเสียงไม่เข้านะครับผม
เออไม่เหลือแต่ว่าแช่แข็ง
ลืมลืมเปิดไมค์นะครับนี่ตอนนี้ไอ้อาร์มถ่ายของใหม่แล้วเนี่ยทำอะไรวะไอ้ทัศน์
ดูอาร์มเลือกเบตปลากับลอกอยู่
ตกปลานี่ไม่ใช่แนวนะเนี่ยต้องเตะบอลนะไอ้ทัศน์นะ
เลอ
นี่ ดูดูนี่ได้ของใหม่นะเพื่อน ของใหม่นะของใหม่มาซื้อของใหม่นะครับทุกคนธรรมดาที่ไหนนะครับ นี่นี่ก็มีนะทุกคน โอ้ตอนเปิดคลิปเมื่อกี้นะครับเสียงไม่เข้านะครับผมเสียงไม่เข้า นี่ตอนนี้ได้ของใหม่แล้วนะครับเนี่ย เอออันนี้ผู้ช่วยอาร์มนะครับเนี่ยทัศน์ ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยอาร์ม วันนี้ต้องไปลองดูนะครับทุกคนว่าจะได้ไหม นะครับได้ของใหม่ อันนี้เสียเวลาไปเยอะแน่ๆรอไอ้ทัศน์เป็นชั่วโมงเนี่ย
โอ้โห บ้าบอ
รอไอ้ทัศน์ชั่วโมงรอไอ้อาร์มชั่วโมงรอสมชายสามชั่วโมงนะ ไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้
เท่ากับ
นี่นะครับราคานะครับหนึ่งแสนหกพันนะครับผมจิ๊บจิ๊บนะครับขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะครับผม
เท่ากับ สองพันแปดร้อย บาทไทย
ไม่ใช่สามเกือบเกือบสามพัน
หนึ่งล้าน
ก็แสนละสองพันเจ็ดอ่ะ
สองหมื่นเจ็ด สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดไง
เออก็เกือบเกือบสามพันเนี่ย
เอาก็สองพันแปดไงตีให้สองพันแปดไง
เอาก็เดี๋ยวไอ้อาร์มซื้อเบียร์อีกไง
อ๋อ
เออมันก็เกินแสนพอดีอ่ะ
โอเค ได้อยู่พอดี
เออพอดีอ่ะ จิบจิบนะครับจิบจิบ ไหนดูบีหน่อยเพื่อน นี่นะครับ อืม หนึ่งแสนกว่านะครับผมนี่วันนี้
เอาผ้ามึงไปเอาผ้ามา
วันนี้ต้องดูนะครับ
เอาผ้ามา เอาเลย
เอาเลยมึงก็เอาไว้ใส่ไง
เอานี่ผ้าอะไรวะ ผ้าใส่เบ็ด
เอ ไปครับผม
ไป ออกตอนลุย
พร้อมแล้วลุย ของใหม่นะครับเดี๋ยวเราต้องไปลองนะครับ เดี๋ยวต้องเปิดของใหม่นี่
เยอะนะเนี่ย
ตรงนี้ก็มีเยอะนะทุกคนนี่โอ้โห แต่ว่าอาร์มอยากลองของใหม่ซะแล้ว ที่ชาร์จเข้ากับเสื้อด้วยนะครับนี่ นี่นะทุกคนเรามาซื้อร้านนี้นะครับเนี่ย
ไม่ต้องมานะครับ
ไม่ต้องมานะครับเพราะว่าไออาร์มซื้อหมดแล้วนะครับ
ไปดูร้านอื่นดีกว่า
ไปนะครับไปตกปลากันนะครับ นี่ครับมาถึงก็ไม่รอช้านะครับนี่ เอาไงเพื่อนวันนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้เรื่องอะไรท้ามาทำไมเนี่ย นะ มาทำห่ออะไรเนี่ย
It's okay.
อ่า นี่นะครับวันนี้มากันหลายคนอยู่นะทุกคน อ๋ออ้าม อืม กินไอติมก่อนนะครับทุกคน ได้ท้าปลาได้ยัง
ยังเลยเพิ่งตีได้สามที ใจเย็น
สงสัยต้องไปตีหม้อแล้วมั้ง
อืมอันนี้ถ้าจะได้อยู่ง่ายกว่านี้ อันนี้น่าจะง่ายกว่าตกไป
ครับตอนนี้เรามาตกปลานะทุกคนนี่ตอนนี้เดี๋ยวให้พวก ท้าในอาร์มนะครับอยู่นี่ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมลองขึ้นไปข้างบนนู่นดูนะครับเราไปข้างบนนู่นนะ นี่ทางเดินของเรานะทุกคนโอ้โห เป็นป่าทึบเลยนะป่าทึบ บรรยากาศกำลังดี วันนี้เรา มาสายหน่อยนะตอนนี้ก็ประมาณ จะบ่ายโมงแล้วทุกคนรอรอเพื่อนๆพี่ๆก่อนนะก็เลย ช้านะครับผม นี่ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าเรา ขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงดีกว่านะ โอ้โหดูทางเดิน ลื่นนะเนี่ยต้องระวังนะทุกคน อย่า อย่า โอ้ นี่ โอเคเดี๋ยวเราต้องดูทางนะทุกคนถ้าถ่าย กลัวลื่นตกนะครับนี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็มานี่ที่เราเคยมานะครับผม ก็ เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาตกปลาเช่นเคยนะก็ยังไม่ได้ปลากันนะทุกคนวันนี้ มากันเยอะนะครับผมก็มีไออาร์มไอทัศน์นะครับผมแล้วก็ มีเพื่อนของ อ่าแล้วก็สมชายด้วยนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนของสมชายมาด้วยนะครับแต่ว่าเขาอยู่ข้างล่างกันนะผมขึ้นมาข้างบนนะทุกคนนี่ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาไหมนะวันนี้เนี่ยเนี่ยเรามาตรงนี้นะทุกคน นี่แล้วเราก็ใช้เหยื่อเนี่ย กบนะฮะกบ เเดี๋ยวเราต้องมารอติดตามผลงานดูนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ โหเดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงดูนะครับ อันนี้มีมีแต่ในป่านะทุกคนเป็นป่าหมดเลย เป็นป่าทึบนะครับเนี่ย นี่เดี๋ยวเราต้องขึ้นเขา อีกนิดนึงเนาะเพื่อที่เราจะเดินไป ข้างล่างตรงนู้นนะทุกคน โห ก็วันนี้ เหงื่อไหลเลยนะเหงื่อไหลเลยยังไม่ได้ปลา แต่ว่าเหงื่อไหลเลยนะโอ้โห ขึ้นมานี่ เดินต้องต้องเดินขึ้นมาอีกนิดนึงนะ โอ้ ดู ผมชอบนะทุกคนชอบบรรยากาศแบบเนี้ย ในป่าอย่างนี้แหละ ดู เนี่ยก็ลงไปข้างล่าง รู้สึกว่าเขากำลัง ปล่อยน้ำอยู่นะเนี่ยปล่อยน้ำในเขื่อนนะนะ โอ้ นี่ ลงมาข้างล่างเนี่ยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง โยนตรงนี้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ นี่ ลองดู เดี๋ยวลองดูตรงนี้
เนื่องจากผมถ่ายไว้เยอะมากนะครับทุกคนก็เลยตัดเป็นหลายตอนนะครับและนี่คือเป็นตอนที่หนึ่งฝากติดตามชมตอนที่สองและตอนต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ